วันนี้นะคะคุณเฉลิมพลชูชาติค่ะ ก็เกี่ยวกับโครงการนะคะ
Green Season ของภาคเหนือนะครับ โดยเราจะมีการจัดการแข่งขันทั้งหมด 9 สนามแข่งขันนะครับ ในทั้งหมด 17 ถ้วย
รวมแล้วเนี่ยผมนับให้แล้วครับ 71 ถ้วยไม่รวมใบประกาศนียบัตรครับ
โอ้โหเยอะจริงๆครับผม
ในวันนี้
ก็
เหตุการณ์ใดก็ตามในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ แต่เชื่อว่านักกอล์ฟสู้ครับ กล่าวถึงภาพรวมเชิงกีฬากอล์ฟในส่วนของ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2000
เข้ามาในปีที่ผ่านมาก็ถือว่าจำนวนมากนะคะ ซึ่งคุณตั้มยังไม่ได้พูดถึงว่า spending ในการเดินทางเข้ามาที่รัฐบาลได้ประกาศให้เป็น Amazing Grand Tourism and Sport Year นะคะ ของนักกอล์ฟที่เดินทางเข้ามาเล่นกอล์ฟแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเนี่ยมันก็จะ benefit เพื่อกระตุ้นให้กับ นักกีฬากอล์ฟที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วง 2 เดือน ตกแต่งสถานที่หรือเป็นสนามกอล์ฟที่ค่อนข้างท้าทายนะคะถือว่าเป็น the best ของ ประเทศไทย